สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชโอจะมาชวนคุยนะครับในเรื่องของตัวเลขวันที่หนึ่งธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งตอนนี้ก็ดูแล้วล่ะครับว่ามีอยู่สองลัคนานะครับที่จะต้องเขาเรียกว่าโชคดีรวยแน่ๆกันนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกสี่นี้แหละ ซึ่งจะเป็นลัคนาใดบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขอแนะนำนิดนึงนะครับให้ท่านขอความช่วยเหลือกันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปของโค้ชโอเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับในพักหลังเนี่ยพอไลฟ์ไปสักนิดหนึ่งมันก็จะทำให้คนที่ชมอยู่กระเด้งออกไปนะครับแล้วก็หาคลิปของโค้ชโอไม่เจออีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วยโค้ชโอนิดหนึ่งได้ไหมครับช่วยกันกดแชร์ออกไปเยอะๆให้กับโค้ชโอสักนิดหนึ่งนะฮะที่โค้ชโอลองเปลี่ยนเวลาในการไลฟ์มาเป็นช่วง บ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยเพราะว่าทดสอบเพราะว่ามันอาจจะเหมือนมีโปรแกรมบางอย่างมาบล็อกทำให้คลิปของโค้ชโอเนี่ยนะครับมันไม่สามารถกระจายออกไปในวงกว้างได้นะครับแต่ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์ให้ข้อมูลกับโค้ชโอได้ก็ช่วยส่งข้อความมาเล่าสู่กันฟังด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลายที่มีความปรารถนาดีนะครับที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอโค้ชโอทีวีนี่นะครับช่วยกันนิดนึงครับ จะได้ทำให้คลิปของโค้ชโอนี่กระจายออกไปบ้างเนี่ยตอนนี้มันก็ไลฟ์ไปปุ๊บหยุดปั๊บเนี่ยเหมือนมีคนเอาโปรแกรมมาบล็อกแล้วล่ะครับตอนนี้นะฮะพอโค้ชโอทดสอบลองไลฟ์ไปสามคลิปสามไลฟ์พร้อมๆกันเนี่ยนะครับมันจะเป็นประเภท พูดต่อไม่ได้มันหยุด มันหยุดชะงักไปอย่างเงี้ยไหนมีใครเข้ามาชมบ้างส่งข้อความให้โค้ชโอหน่อยได้ไหมครับ ว่าได้ชมได้ฟังชัดเจนไหมนะฮะ ชัดไหมครับลองส่งข้อความมาหน่อย มีไหม อืมนะครับ <laughs> เอาไม่เป็นไรนะครับ เอาถือว่าใครมีโอกาสได้ดูคลิปนี้ก็มีบุญสัมพันธ์ต่อกันแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาจะอธิบายเรื่องของดวงดาวหรือตัวเลขนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นี่นะครับซึ่งโค้ชก็ทำการผูกดวงผูกลัคนาออกมานะครับก็ในวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยเวลาหวยออกเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันมีลัคนาสถิตอยู่ในตรงตำแหน่งราศีเมษครับอยู่ในตรงตำแหน่งราศีจักรนะนะครับแต่ถ้าเป็นในตำแหน่งนวางจักรก็มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือราศีตุลปรากฏว่าลัคนาในระหว่างจักรกับราศีจักรเล็งกันโอ้โหครับเพราะนั้นมันแน่ๆมันชัดๆเลยนะครับว่ามีสองลัคนาราศีแหละที่จะได้รวยรวยมีเงินนะฮะหลั่งไหลเข้ามานะครับแล้วก็มีดวงดาวนำโชคเนี่ยปรากฏตัวในภาพที่เห็นนี่นะครับก็มีเลขศูนย์เลขห้าเลขสามเลขสองนะครับซึ่งโค้ชก็มาหยิบใส่ตารางให้เห็นชัดๆเนี่ยนะครับว่าดาวดวงไหนเลขตัวไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ จากตำแหน่งการโคจรของดาวนะครับเห็นไหมฮะตรงตำแหน่งลัคนาราศีเมษนะครับมันเกิดลัคนาสถิตอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มันมีดาวมฤตยูกุมอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับประกอบกันนะฮะดาวมฤตยูกำลังเดินถอยหลังด้วยนะฮะตอนนี้กำลังเดินวิปริตอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งทำให้ดาวมฤตยูเดินถอยหลังในราศีเมษมีพละกำลังไหมมีแต่มันก็วิปริตเช่นเดียวกันนะครับแต่ถามว่าดาวมฤตยูมีพละกำลังพอที่เป็นเลขนำโชคได้ไหมผมถือว่าดาวมฤตยูเนี่ยมีพละกำลังสูงมาก สูงมากเลยนะครับไม่ใช่ตัวมีพลังน้อยๆเลยถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยเพราะฉะนั้นโค้ชโอหยิบตำแหน่งเลขศูนย์ใส่ถึงสองตัวเลยนะครับสองตำแหน่งเลยนะฮะส่วนดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในนวางจักรนะฮะในตำแหน่งนวางจักรเป็นตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะครับกุมอยู่ในตำแหน่งราศีตุลในนวางจักรกุมลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นเลยโค้ชโอหยิบดาวพฤหัสบดีใส่ตรงตรงตำแหน่งตรงกลางนะครับเห็นไหมฮะเลขห้าอ่าใส่ตรงกลางเลยนะครับส่วนดาวพระอังคารกับดาวพระจันทร์เลขสองกับเลขสามนะครับอยู่ในตำแหน่งราศีตุลเล็งไปยังลัคนาราศีเมษจึงทำให้ดาวพระจันทร์เนี่ยนะครับอยู่ตรงตำแหน่งได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะฮะส่วนดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเป็นประนะครับ แต่ว่าประที่มีดาวพฤหัสบดีนะครับเล็งร่วมนะฮะในนวางจักรจึงทำให้ดาวพระอังคารเนี่ยมีพระกำลังเหลือร้ายเออต้องบอกอย่างนี้นะครับขณะเดียวกันลัคนาในวันเวลาหวยออกสถิตในเรือนราศีเมษเป็นเรือนของดาวพระอังคารจึงให้ดาวเลขสามนี่มีพระกำลังสูงเหลือร้ายจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเลขศูนย์เลขห้าเลขสามเลขสองนี่นะครับโอ้มันสุดยอดจริงๆแต่ถามว่าโค้ชโอชอบตัวไหนเอานะครับโค้ชโอจริงๆชอบเลขห้าสามนะนะครับห้ากับสามนี่นะครับสวยมากนะฮะห้าสาม ห้าสองอาจจะเป็นห้าศูนย์ก็ได้นะครับนะครับแต่ถ้าเลขสามตัวสี่ตัวสลับกันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าฟังดูอย่างนี้นะครับผมเชื่อได้เลยว่าเลขสี่หลักสี่ตัวนี่แหละครับจะสลับหมุนเวียนกันอยู่ในทั้งเลขบนกับทั้งเลขล่างนะครับทั้งรางวัลที่หนึ่งทั้งเลขท้ายสองตัวด้วยนะฮะถือว่ามีโอกาสสูงสูงจริงๆทั้งสี่ดวงนี้เลยนะครับ เอาไหนขอดูเพื่อนๆกันนี้ตอนนี้มีใครเข้ามาบ้างครับเนี่ยคุณแบมโก้ใช่ไหมแบมโก้สวัสดีค่ะนะฮะคุณกุ๊กซากุมะ ทันไหมคะทันแน่นอนครับแล้วก็คุณวันธนาดาแข็งใช่ไหมฮะสวัสดีค่ะจากเพชรบูรณ์โอ้ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณกุ๊กบอกว่าติดตามตลอดงานนู้นนะหกสี่มาจริงของโค้ชโอค่ะนะคะแล้วก็คุณรัตนาบอกชมเชยค่ะนะครับสวัสดีครับนะฮะคุณธรรมจักรนะฮะแล้วก็คุณรุ่งอรุณโอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะครับ นานๆโค้ชโอจะพูดถึงตัวเลขสักทีเนาะเพราะว่า งวดไหนมันไม่เด่นไม่ดังจริงๆไม่น่าสนใจจริงๆโค้ชโอก็ไม่พูดครับแต่งวดวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยนะครับมันมีดาวเด่นชัดเจนมากนะครับแล้วได้องศาทำมุมกันพอดีพอดีเลยนะครับเลขสี่ตัวนี่แหละศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ประมาณนี้เลยนะครับนะขอทุกคนเฮงเฮงรวยรวยต้องบอกอย่างเงี้ยนะครับส่วนคุณวารุณีบอกว่าอยากมีโชคลาภค่ะซื้อสองเจ็ดวันเกิดแม่ค่ะสองเจ็ดพยนะครับเออสองเจ็ดก็มีโอกาสไหมเลขสองสวยนะครับแต่เลขเจ็ดตกตำแหน่งเป็นเกษตรก็จริงนะฮะแต่ว่ามันตกตำแหน่งเอ่อก็ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ยังไม่ผลให้คุณมากนักเพราะมีดาวพระเกตุในนวังจากกลุ่มร่วมนะครับแต่ก็มีโอกาสนะลองดูนะครับส่วนคุณจุฑารัตน์สวัสดีค่ะคุณวรณีช่วยมีบอกศูนย์ สองอ่าศูนย์ ห้า <laughs> ครับจริงๆผมชอบเลขศูนย์นะแต่พอดีศูนย์มันกุมลัคนามันก็สวยแหละนะครับแต่บังเอิญมันเป็นดาวปฏิวัติน่ะนะเป็นดาวของการสร้างวิปริตในบ้านเมืองซะด้วยผมก็เลยรู้ไม่ค่อยชอบเลขศูนย์นักแต่ถ้าคนนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะครับมันมีโอกาสนะครับศูนย์ ห้าเนี่ยที่ผมใส่เลขศูนย์ถึงสองตัวเนี่ยเพราะว่าศูนย์มีพละกำลัง สุดๆไปเลยเออต้องบอกอย่างนี้สำหรับคนที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่เป็นชอบชอบวิ่งใช่ไหมนะครับวิ่งศูนย์วิ่งห้าวิ่งสามวิ่งสองนี่นะครับ มันต้องโดนแน่นอนแหละครับไม่มีพลาดแต่ถ้าตัวจะเน้นนะผมวิ่งศูนย์นะครับกับวิ่งห้าโอ้สวยมากเลยนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับ ถ้าเลขล่างวิเคราะห์จริงๆนะครับถ้าถ้าวิเคราะห์จากตำแหน่งเวลาหวยออกจริงๆนะฮะ ปรากฏว่าตำแหน่งเลขล่างเลขสองกับเลขสามนะฮะกลุ่มในตำแหน่งเลขล่างพอดีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าให้น้ำหนักเลขล่างก็น่าจะเป็นเลขสองกับเลขสามนะเท่าที่โค้ชโอดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีไม่มีเสียหายนะฮะเลขสองกับเลขสามนะครับ อืมนะฮะ ไหนมีใครเข้ามาบ้างแล้วเนี่ย ไหนโทษดูก่อนเซมีใครเข้ามาอีกบ้างนะฮะ คุณสุมารีขอให้มาจริงๆทีเถิดสาธุนะครับคุณจุฑารัตน์ทิมไทยสองห้าห้าสามล่ะคะจะมาไหมคะโอ้มีโอกาสสูงมากเลยเห็นไหมโค้ชโอวางตำแหน่งแนวนอนไหมฮะศูนย์ห้าสามเลยเห็นไหมครับแล้วก็วางแนวตั้งศูนย์ห้าสองเห็นไหมฮะ <laughs> นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นสี่ดวงนี่แหละสลับกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงส่วนมันจะมาจริงไหมนะครับนี่เราวิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์นะครับตำแหน่งดาราศาสตร์ด้วยซึ่งโค้ชอธิบายตำแหน่งดาราศาสตร์จากการคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยอาจจะอาจจะคำนวณได้ อธิบายไม่ได้ครบถ้วนนะครับแต่สรุปมาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับในดาวสี่ดวงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมาตกตรงคำถามที่ว่าสองลัคนาราศีที่จะรวยแน่ๆใครกันแน่ถูกไหมครับแน่นอนครับลัคนาสถิตอยู่ตำแหน่งราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษเป็นหนึ่งลัคนาราศีนะครับที่มีโอกาสรวยฟ้าผ่านะครับรวยพลิกชีวิตกันในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือหนึ่งลัคนาราศีแล้วนะส่วนลัคนาราศีที่สองครับแน่นอนครับในนวังจักรมีลัคนาสถิตอยู่ตรงตำแหน่งราศีตุลนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีกุมเป็นเทวีโชคด้วย โอ้ยต้องบอกว่าคนลัคนาราศีตุลนี่นะครับ โชคเหลือล้นโชคเหลือหลายโชคแบบไม่บรรยะบรรยังซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครมีเพื่อนเป็นคนลัคนาราศีเมษใครมีเพื่อนเป็นคนลัคนาราศีตุล ไปซื้อกับเขาไปหุ้นกับเขาให้เขาจับลอตเตอรี่ให้เชื่อนะครับสองลัคนาราศีนี้เฮงรวยในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้อย่างแน่นอนโค้ชโอขออนุญาตขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ เอาใครมีคำถามถามมาได้ครับเดี๋ยวขอพักน้ำแป๊บหนึ่งครับ <coughs> คุณสุบอกว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์สองสี่สี่สองราศีมีนมีโชคไหมคะนะครับ คือคนลัคนาราศีมีนนะครับดาวประจำตัวดาววาสนานะครับยังตกตำแหน่ง ก็เรียกว่าตำแหน่งวินาศของดวงชะตาอยู่นะครับแต่ว่าดาวพระเสาร์เป็นลาภะก็มีโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับไม่เต็มร้อยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เอานะเรื่องของดวงดาวตัวเลขนะครับนำโชคโค้ชโอก็วิเคราะห์ให้มีสี่ดวงประมาณนี้แหละนะครับไปลองคิดพิจารณาดูแล้วกันนะครับแล้วก็โค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระเจ้าเก้าตื้อนะครับที่วัดพระเจ้าสององค์ตำบลมะขุนหวานอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งครั้งนี้โค้ชโอจะสร้างพระองค์ใหญ่เลยครับขนาดหน้าตัก เก้าจุดเก้า เมตรนะครับชื่อว่าหลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อนะครับซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมาคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับที่งดงามที่สุดในล้านนาเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับที่มีพระพักตร์ยิ้มน้อยๆนะฮะยิ้มน้อยๆแต่มันงดงามหน้ากลมเป็นเขาเรียกว่าหน้ากลมเป็นหน้าทรงไข่เลยนะครับสวยงามมากนะครับขนาดหน้าตัก เก้าจุดเก้า เมตรและท่านไปลองไปศึกษาประวัติของหลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อได้ได้เลยนะครับถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อนะครับซึ่งคนเชียงใหม่หรือคนต่างจังหวัดที่เข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อที่วัดสวนดอกนี้นะครับต่าง ประสบความสำเร็จต่างยินดีปรีดากันมาอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับถ้าท่านใดอยากจะแสวงหาโชคลาภก็ขอพรหลวงพ่อพระเจ้าเก้าตื้อได้นะครับขอให้ท่านรวยๆเฮงๆถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระเจ้าเก้าตื้อครั้งนี้กับโค้ชโอครับซึ่งตอนนี้นะครับโค้ชโอต้องการเจ้าภาพร่วมจำนวนหนึ่งร้อยท่านนะครับท่านละ สองหมื่น บาทนะครับซึ่งตอนนี้โค้ชโอประชาสัมพันธ์ไปราวๆประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับมีคนหลั่งไหลเข้ามาเป็นเจ้าภาพกว่าสามสิบท่านแล้วตอนนี้สามสิบเอ็ด สามสิบสองท่านแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วทันใจจริงๆอีกนิดเดียวก็จะเต็มจำนวนหนึ่งร้อยท่านแล้วนะครับอย่าพลาดกับการสร้างบุญใหญ่บารมีมหากุศลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กับโค้ชโอนะครับบางท่านถามว่าเอ๊ะต้องคนละ สองหมื่น เลยเหรอไม่หรอกครับคุณไปรวมญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงนะครับมารวมเป็นกองบุญด้วยกันหนึ่งกอง สองหมื่น บาทแล้วก็ส่งรายชื่อของสมาชิกของท่านทุกคนน่ะมาให้โค้ชโอครับโค้ชโอจะให้ช่างสลักชื่อท่านเข้าไปในหัวใจพุทธเจ้านะครับแล้วก็จะเขียนเป็นแผ่นดวงบรรจุเข้าไปในหัวใจพุทธเจ้าด้วยนะครับแต่ท่านเจ้าภาพหลักก็โค้ชโอก็จะสลักชื่อของท่านในฐานพระให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการเสริมดวงต่อชะตาให้ชีวิตของท่านมีความมั่นคงวิวัฒนาสถาพรไปตลอดชั่วนิรันดรเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อโค้ชโอเข้ามาได้เลยที่หมายเลขศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด แปด แปดนะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้งแอดไลน์กันได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านสามารถร่วมบุญได้อีกช่องทางหนึ่งครับด้วยการบูชาเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อโสธรชินราชนะครับในราคาเหรียญละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยทันใจนะครับซึ่งโค้ชโอเป็นคนสร้างแหละครับแล้วก็เอานำไปประกอบพิธีนะครับในวันพุทธาภิเษกหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนะครับหลวงพ่อพุทธอุดมมงคลทรัพย์นะครับที่วัดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญแห่งความเป็นมงคลอีกหนึ่งเหรียญนะครับและขณะเดียวกันท่านบูชาไปท่านก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างพระเจ้าเก้าตื้อในครั้งนี้ด้วยนะครับเอานะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อโค้ชโอกันเข้ามาได้เลยที่หมายเลขศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด แปด แปดนะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้งแอดไลน์กันได้เลยนะครับ เอานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอนะครับไม่หนีไม่หายไม่ออกจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับยิ่งถ้าใครกดแชร์นะ